หาทางออกยังไงกับ
คงให้ใครเอาขาสั้นขึ้นมาให้หน่อย
<coughs> ก็ไม่ใช่เรื่องมากมายอะไรก็เป็นเรื่องที่ ผู้ให้เช่ากับผู้เช่าต้องคุยกันเป็นคู่เจรจา ในที่นี้ก็หมายถึงการรถไฟ การรถไฟซึ่งเป็นผู้ให้เช่า พื้นที่ เช่าแผง แล้วก็พวก ผู้ค้าซึ่งเช่าแผงก็ต้องคุยกัน ว่ากี่รายที่พอใจยังไงมันมีรายมันมีพอใจตั้งแต่ ระดับ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทก็พอใจอีก ค่า ค่าธรรมเนียมห้าหมื่น ขอให้ลด แล้วลดลงมาแล้วก็ผ่อนส่ง สามเดือนห้าปีอะไรก็เขาว่ากันอย่างเงี้ยเขาต้องคุยกันครับ
รัฐมนตรีครับถ้างั้นถ้างั้นนี่แสดงว่าเมื่อวานนี้พอดีท่านว่าการบอกว่าจะให้ใช้เก็บราคาเดิมก่อนเนี่ย ไปหกเดือนอันนี้คือไม่ต้องใช้อย่างนี้ใช่ไหมครับวิธีนี้ใช่ไหม
ท่านผู้ว่าการก็อาจจะเข้าใจผิดเพราะว่าทราบว่ามีคนให้คำถาม
อืม
ว่าแล้วจะแก้ไขยังไงจะให้ยืดระยะเวลาไปไหมอะไรไหมท่านก็บอกได้ก็คุยกัน
ครับ
ก็จะยืดเวลาไปได้ผมถามแล้วท่านบอกว่าเขาถามอย่างนี้มันก็การเจรจากันนะจุดมุ่งหมายของทางรัฐบาลทางกระทรวงไม่ต้องการให้มีเรื่องมีราว ต้องการให้ผู้ค้า ผู้ขายอยู่กันอย่างสงบสุข ในราคาเช่าแผง ไม่เดือดร้อนอยู่ในราคาที่เป็นธรรมเป็นธรรมกับฝ่ายรถไฟเป็น เป็นเอ่อเป็นธรรมเกี่ยวกับฝ่ายค้าขาย ก็อยากให้ตลาดมันเดินได้ด้วยดีเขาก็มีการ
ครับ
เอ่อคำนวณกันนะฮะว่า วันหนึ่งขายได้เท่าไหร่ให้เช่ากันเท่าไหร่นี่ผมมีเอกสารนะครับไม่ทราบใครไปไหนแล้วเอกสารธนาคาร กรุงไทยบอกแต่เพียงแต่ได้สิทธิ์การเช่าแผงหนึ่งแผงของจตุจักรเนี่ย ไปที่ธนาคารสามารถ ไปจำนองสิทธิ์อันนี้ได้ทันทีหนึ่งแสนบาทโดยมีผู้ค้ำหนึ่งคนถ้าส่งดอกส่ง ใช้เงินคืนเงินต้นด้วยดีหกเดือนสามารถกู้ได้สองแสน โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน นะครับสองแสนได้ทันทีนะครับเดินเมื่อได้ได้ได้ สัญญาในการเช่าช่วงแล้วไปเข้าธนาคารได้ทันทีคิดดูดูที่ว่าหลักทรัพย์ แผงของ ค้าจตุจักรเนี่ยมีมูลค่าแค่ไหนธนาคารรับทันที นะฮะรับสิทธิ์เนี่ยถ้าสมมติว่าธนาคารเกิดไม่ใช้คือไม่ใช้หนี้ธนาคารธนาคารจะต้องขายหลักทรัพย์อันนี้ ไม่ต่ำกว่าสองแสนใช่ไหมฮะบวกดอกเบี้ยอีก รายต่อไปที่จะต้องมาเช่าช่วงจะมาเช่า ซื้อสิทธิ์อันเนี้ย ถึงสองแสนบาทนะฮะ
อืม
แล้วผู้ค้าเนี่ย เอ่อ คิดว่าตัวเองควรจะให้รถไฟเท่าไหร่
อืม
นะครับ
ท่านอย่างเมื่อวานท่านที่ปรึกษาเจรจาบอกว่าระงับราคาชั่วคราวไปก่อนจะระงับถึงไหนแล้วราคาจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยหรือเปล่า
ก็ระงไม่ใช่ระงับไว้ไว้คุยกันไง
อ่า
เราก็ไม่ได้ คิดเราเรามาจากภาครัฐบาลมาจากภาคการเมืองไม่อยากให้ทะเลาะกันไม่อยากให้เกิดเหตุกรณีที่ รถไฟกับผู้เช่า ไม่พอใจในราคาที่เป็นกลางเป็นธรรมตกลงกันไม่ได้เราก็บอกไปคุยกันซะไม่ใช่ไปปิดถนนไม่ใช่ไปก่อความวุ่นวายไม่จำเป็น ไม่จำเป็น
ราคาต้องต้องรื้อราคาใหม่หมดเลยไหม
ก็เดี๋ยวก็คุยกันเขาผู้คู่เจรจารถไฟกับผู้เช่าต้องเป็นคนตกลงกันผมไม่
ครับ
แต่แต่
ทราบเขาจะคุยยังไงกัน
ราคาทุกโซนเท่ากันมันไม่เป็นธรรมกับผู้ค้าในส่วนข้างในนะต้องเปลี่ยนไหมครับ
มันก็คงจะเป็นมาตรฐานเดียวกันหรือว่าจะเป็นสองมาตรฐานคือแผงที่อยู่ริมทางเดินขายดีมาก หรือ
ลานจอดรถอะ
แผงในอยู่ในในลึกๆขายไม่ดี
ที่อยู่ชั้นห้านะ
อาจจะคนราคาหรือเปล่าอันนี้ เขาก็ได้ตัดสินมาแล้วบอกให้คิดราคาเดียวกันหมด
อืม
ซึ่งซึ่งเรา เราก็ดูอยู่
อาจจะให้รื้อใหม่เพราะว่ามันไม่เป็นธรรมกับคนที่อยู่ข้างในอะครับ
นะครับ คือเราจะไปรื้ออย่างนั้น แปดพัน กว่าแผงเราตีไม่ได้ว่าแผงนี้ควรจะราคาเท่าไหร่แผงไหนขายดีแผงไหนขายไม่ดีเราก็ไม่ทราบแล้วในขณะเดียวกันนโยบายของ เอ่อการรถผมก็ได้ให้ทางการรถไฟการตลาดเนี่ยลงไปดูแล้วว่าในส่วนที่ขายไม่ดีคือจะส่วนในในในตรงกลางๆซึ่งอยู่ที่ในตรงที่ว่างตรงหอนาฬิกาลึกเข้าไปนั่น ผมก็บอกว่าจัดกิจกรรมอะไรให้มันคนเข้าออก
ครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องเอ่อการ การอะไรการ เอ่อโปรโมทการ การโฆษณาการจูงใจให้คนเข้าไปเดินข้างในเพื่อข้างในก็จะได้ขายดีด้วยนะครับ
รัฐมนตรีครับคือพอดีช่วยผ่านมาสองเดือนเนี่ยเราฟรีให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ไม่ต้องเสียปุ๊บแต่ณวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ย ในเมื่อตกลงราคาใหม่ยังไม่รับกันเนี่ย เราวันที่หนึ่งมีนาคมนี้จะใช้อัตราเก็บค่าเช่าหรือไม่เก็บหรือว่าจะยังไงดีครับ
เก็บราคาเดิม
ความจริงแล้ววันที่หนึ่งเนี่ยควรจะยุติได้แล้วแต่เมื่อมีปัญหากรณีขัดแย้งก็เวลาไม่ใช่เรื่องสำคัญ การขัดแย้งที่มีเหตุผล ลงเอยด้วยมีเหตุมีผล นั่นเป็นเรื่องสำคัญว่า มันมีเหตุมีผลได้ฮะ ในการคำนวณ ราคาแผงอย่างที่ผม บอกแล้วถ้าเผื่อแผงคนที่ได้สิทธิในการเช่าแผงเนี่ยถ้าเดินเข้าธนาคารก็ได้ สองแสนบาทเนี่ยหนึ่งแสนหกเดือนได้ ขยายวงเงินสินเชื่อได้สองแสนยังไม่เท่านั้นนะครับถ้าเผื่อทำดีต่อไปก็พิจารณาให้มากกว่าสองแสนอีกซึ่งธนาคารกรุงไทยรับอันนี้แล้ว แล้วทราบว่าทางธนาคารออมสินเนี่ยก็อาจจะให้ ข้อแม้ที่น้อยกว่านี้อีกด้วยซ้ำ ซึ่งเป็นการสนับสนุนผู้ค้าเราเจตนาส่งเสริมผู้ค้าแล้วก็มีธนาคารมาร่วมโครงการกับเรา ก็ซึ่งอย่างเงี้ยตีราคาแผงได้อย่างมีเหตุมีผลถ้าคุณบอกว่าของคุณขายไม่ดีไม่อะไรก็มีคนที่จะรับซื้อรับเปลี่ยนโดยให้รางวัลคุณด้วยครับนี่การรถไฟแจกให้ฟรีๆ แจกให้กับผู้ค้าฟรีๆนะครับ เป็นเงินมูลค่าถึง สองแสน บาท นะครับ
แล้วหนึ่งมีนาคือยังไม่เก็บ ใช่ไหมครับ
มีนาก็แล้วแต่รถไฟเขาเขาตกลง
อีกวันเดียว
เจรจากัน
กันได้หรือยังควรจะรีบตกลงกันเพื่อรถไฟจะได้เงิน เพื่อไปบำรุงการรถไฟรถไฟทำอะไรก็เจ๊งลบล้างคำปรารภอันนี้สักทีตลาด นัดจตุจักรมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทตรงนั้นที่ดินหกสิบแปดไร่ดูซิว่ารถไฟจะเก็บค่าตอบแทนมาบำรุงรถไฟได้สักเดือนละเท่าไหร่ซึ่งกทมให้เจ็ดสิบเก้าล้านต่อปีรถไฟไม่เอา นะครับก็ต้องดูว่ารถไฟจะแสดงความสามารถว่าจะได้เงินมาบำรุงการรถไฟเท่าไหร่ แล้วก็ผู้ค้าในนั้นฐานะจะดีขึ้นไหมจะขายดีขึ้นไหมหรือว่ารถไฟมาอยู่แล้วตลาดทรุดโทรมลงเจ๊งไปนะครับก็ต้องดูกันให้เขาคู่เจรจาเขาคุยกันดีที่สุด
ได้ให้ deadline ไว้ไหมคะว่าควรจะได้ข้อยุติเมื่อเมื่อไหร่เกี่ยวกับเรื่อง
ก็ควรโดยเร็วก็ทราบว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยหลังจากวันอาทิตย์ในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะเลือกตั้งตัวแทนนะครับ ข้อข้อข้อเรียกร้องยุติตรงว่า ฝ่ายเรียกร้องเนี่ยจะ เลือกตั้งตัวแทนขึ้นมาอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็ส่งตัวแทนเหล่านี้ มาคุยกันกับตัวแทนของการรถไฟซึ่งสองสองฝ่ายนี้คุยกันแล้วก็น่าจะได้ข้อยุติก็ขอให้เราติดตามดูที่ผลการเจรจากัน
คือ
อย่างมีเหตุมีผล
ครับคือแสดงว่าภายในเดือนมีนาเนี่ยก็จะต้องชัดเจนว่าตกลงว่าจะคิด
ผมว่าภายในเดือนครับวันนี้มันก็ปลายแล้วนะวันที่วันนี้ยี่สิบแปดกุมภาแล้วก็มีนานี่คงจะรู้เรื่องนะครับการจะล่าช้าไปนิดไปหน่อยก็ไม่แต่ถ้าเราไม่มีไม่มีเรื่องไม่มีราวกัน มีความสุขให้กันทุกฝ่ายนั่นก็เป็นที่ที่สุดยอดของความประสงค์ของเรา
ครับรัฐมนตรีครับในการเจรจานี่เราได้ให้นโยบายรถไฟไหมว่าคือไอ้ราคาที่เราคิดไปบอกเขาไปเนี่ย สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนี่มันมีที่มาที่ไปมีวิธีที่จะเอาเงินไปใช้เราเราจะให้นโยบายให้เจรจาให้ให้ผู้ค้าที่มีปัญหาเนี่ยเข้าใจในจุดยืนนี้ไหม
ต้องมีฮะคงจะต้องพูดกันต้องเอาผมผมให้นโยบายว่าเจรจากันด้วยเหตุด้วยผล ก็คงจะเอาเหตุผลอันเนี้ยมามาพูดเป็นต้นว่าแผงค้านี่ราคาควรจะเท่าไหร่ เดือนหนึ่งควรจะเก็บเท่าไหร่ เราเอาไปแผงค้าเนี่ยไปขายเลยขายสิทธิ์ให้คนอื่นเนี่ยควรจะได้เท่าไหร่แล้วท่านลงทุนมาเท่าไหร่ ในการที่ท่านมาจองแผงค้าท่านลงทุนไหม ลงทุนเท่าไหร่แล้วท่านขายสิทธิ์ตรงนี้ได้เท่าไหร่เอ่อก็อันนี้ก็เป็นเหตุเป็นผลซึ่งเอ่อจะคุยกันได้ ว่ามีแต่กำไรกำไรหรือเปล่า แล้วคุณจะควรจะเสียค่าเช่าอันนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่มีเหตุผลหรือเปล่า
ครับ คือที่ผู้ค้าเขาบางที่เขาเคลื่อนไหวเนี่ยเขาบอกขอเสียเดือนละเจ็ดแปดร้อยเอ่อแล้วก็มีเรื่องของที่บอกว่าจะขอสัญญาสามสิบปีอันนี้รัฐมนตรีมองว่าเป็นไป
ก็เรียกกันไปเรื่อย <laughs> จะจะไปอย่างนั้นได้ยังไงก็ว่ามันสมเหตุสมผลไหมครับถ้าเผื่อท่าน เอ่อ ท่านที่รู้ข่าวท่านผู้ผู้รู้เหตุผลเนี่ยว่าถ้าเผื่อเขาจะเอาอย่างนี้ที่รถไฟนี่เป็นของประชาชนทั่วประเทศนะครับ เพราะเราควรจะเอาที่ของ เอ่อประชาชนทั่วประเทศเนี่ยมาให้คนกลุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยได้ถ้าเผื่อเห็นด้วยผมก็โอเคไม่เป็นไรนะครับจะไปให้ใครทำมาหากินกันโดยเอ่อเก็บน้อยๆเก็บเดือนหนึ่งสี่ร้อยยี่สิบบาทแล้วก็ทำสัญญาไป สามสิบปีห้าสิบปีอันนี้มันสมควรหรือเปล่า ครับเราก็ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ สมเหตุสมผล ครับ รถไฟก็เป็นกิจการที่ ไม่ได้รุ่งเรืองอะไรเป็นแล้วก็จำเป็นจะต้องมีเงินมาสนับสนุนการรถไฟซึ่งเราจะต้องลงทุนอีกหลายแสนล้าน แล้วก็เพื่อจะมาบริการประชาชนทั่วประเทศ ผมก็อยากจะให้มองด้านรถไฟว่าควรจะได้ผลตอบแทนบ้างแต่ไม่ได้ไปเรียกร้องอะไรมากมายจนกระทั่งผู้ค้าเดือดร้อนจนกระทั่งตลาดนัดจตุจักรอยู่ไม่ได้สิ้นสลายไปแต่เท่าที่คำนวณแล้วมีแต่ดีครับ คิดว่าจากตลาดนัดจตุจักรจะไม่มีหาบเร่แผงลอยปูผ้ามาขายตามถนนเกะกะคนที่มาเที่ยวมาตลาด ซึ่งมีฝรั่งมีมังค่ามีชาวต่างชาติทั่วโลก มาแล้วก็ เอ่อน่าน่ามาเที่ยวน่ามาจับจ่ายน่ามาพักผ่อนรวมทั้งคนไทยด้วย คนไทยเนี่ยเอ่อถ้าเป็นได้ผมก็อยากจะให้เอ่อตลาดนัดเนี่ยเป็นที่เป็น walking street เหมือนกับต่างประเทศที่เขาทำไว้หรือเป็นรมณียสถานซึ่งหลายๆคนต้องการให้เป็นอย่างนั้นคือเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็เป็นที่ นัดพบปะระหว่างเพื่อนฝูงหรือนัดพบปะคุยทะละธุระปะปัง เป็นที่สันทนาการระหว่างครอบครัว พ่อแม่ลูกอยู่กันคนละมุมเมืองมา สันทนาการกันมาพบปะกันปู่ พ่อย่า ยายลูกหลานเหลนมานัดกันเจอที่จตุจักร มาเดินเล่น นะครับหรือว่าจะจะเป็นไนท์พลาซ่า ในการขายของได้ดึกๆครับ